วันนี้มาชมมวยไทยมันๆชกกันในน้ำหนักพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดงเทียนอยู่นี่ก็คือเพชรนินมังกรดรรัตน้ำแข็งไอร์แลนด์ อายุ ยี่สิบหก ปีจากประเทศไทย กับคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือริบดินมัดดออายุ ยี่สิบสอง ปีจากมาเลเซียนะครับ วันนี้ไทยกับมาเลเซียมาเจอกันนะครับ เพชรนินมังกรนี้สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรมาจากอำเภอสังขบุรีจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทยนะครับ ส่วน มัดดอนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เท่ากันนะครับ วันนี้น้ำหนักเท่ากันเลย ความสูงก็เท่ากันนะครับ ต่างกันที่อายุครับ อายุ ยี่สิบหก ปีกับ ยี่สิบสอง ปีนะครับ เป็นดาวรุ่งเลยครับริบดินมัดดอจากมาเลเซีย มาดูว่าวันนี้ความสดจะบดความเก่าได้หรือเปล่านะครับ มาฟังกันจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการคนไทยนะครับ อ้าว มาดูยกที่หนึ่งกันได้เลย กรรมการเตรียมความพร้อมอยู่ อ้าวลุยยกที่หนึ่งกันเลย มัดดอเดินเข้าไปมัดดอจ่อยางไปก่อน เพชรนินมังกรกวนเพชรนินมังกรเตะมามันดอมันเสามันลวงมาก็แทงเขาเข้าไปโอ้ ดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะครับมัดดอนี่ เพชรนินมังกรใช้ความเก๋านะครับ มัดดอขยับเพชรนินมังกรมันเสามาเหมือนกัน มัดดอจ่อยาง จ่อยางขึ้นเหมือนกันมันสองมาเพชรนินมังกร ยับเข้าไปมันดอมันสองมันสองเข้าไปก่อนก็แทงเขาได้ครั้ง สอดมือกันอยู่ หาจังหวะแทงเขา เพชรนินมังกรก็พยายามแทงเขาเหมือนกันเอากรรมการแยกมา มัดดอยังโอ้มันนี่มันกันสดหมัดหนึ่งสองมาก่อนเลยมัดดอยังเป็นฝ่ายบุกอย่างเดิม เจาะยางไปมัดดอเพชรมังกรจับไว้ เพชรมังกรกับต่างคนต่างหมัด รวบไว้ จะเบี่ยงลงกรรมการจับไว้ก่อนนะครับ โอ้หมัดนี่มาเป็นชุดเป็นชุดเลยมัดดอ เจาะยางมาเพชรมังกรหนึ่งสองข้างหน้า มัดดอเจาะยางศอกเข้าไปเพชรมังกรมาสองข้างหน้าเอาศอก ขึ้นเหมือนกันมัดดอเวียงล้มลงไปทั้งด้วยกันทั้งคู่เลย ใช้ความแข็งแกร่งครับกรรมการเตือนเพชรนินมังกรนะครับ ห้ามหักเอวเอาหมัดคว้างเวียงไป ปืดไปนะครับ ที่มากับหมัดมาเลยเพชร มัดดอเพชรนินมังกรมาสองข้างหน้ามาสองข้างหน้าโอ้มัดดอก็หมัดสวนขึ้นเหมือนกันโอ้ ต่างคนต่างโดนแล้วตอนนี้ เพชรนินมังกรเตะปืดไป มัดดอศอกกลับเตะปืดเอา ล็อกคอไว้ กอดคอสอดมือกันเยอะกรรมการแยกมา โอ้เล่นท้ายยากกันทั้งคู่แล้วก็ตอนนี้ เจ้าย่างหมัดสองไปเพชรนินมังกรหมัดสองเหมือนกันเอาต่างคนต่างหมัดศอกโอ้มัดดอกก็ศอกเหมือนกัน มัดดอบุกเข้าไปเพชรนินมังกรหมัดสองข้างหน้า ต่างคนต่างหมัดนะครับหมัดโดนด้วยกันทั้งคู่เพชรนินมังกรหมัดโอ้ศอกคว่ำหมัดคว่ำไปเลยนะครับต่างต่างคนต่างเวิร์ด มัดดอจอยางมา เพชรนิลมังกรจะไปมันดอก็มันทุบมาเหมือนกันแต่วืดด้วยกันทั้งคู่ มันดอโดดเตะเข้าไปจับขาได้เวียงล้มลงไปเลยโอ้เพชรนิลมังกรนี่ใช้ความเก๋านะครับ โดดเตะมาจับขาเวียงโอ้ตอนนี้ใช้ฟาดหางขึ้นเลยโอ้เล่นท่ายากมาก็ท่ายากขึ้นเลย มันดอมโอ้หมัดคนหนึ่งเขาหน้าคนหนึ่งเขาลำตัวไปโอ้เพชรนิลมังกรหมัดไปเลย มันดอมหมัดสองเข้ามา เพชรนิลมังกรหมัดสองขึ้นเหมือนกันโอ้ หมัดสาวหมัดใส่กันแลกกันโอ้แลกศอกกันเลย หมัดวืดไป เพชรนิลมังกรที่ไว้ มันดอเตะจอยออกมา เอาหมดยกที่หนึ่งนะครับโอ้ยังคู่ชีสูสีกันอยู่นะครับ ต่างคนต่างออกมาได้ เขาเป้าด้วยกันทั้งคู่มาดูยกที่สองกันเลย เอากรรมการเตรียมพร้อม พร้อมแล้วก็ลุยเลยยกที่สอง เพชรนิลมังกรเจาะยาง มันดอก็ยังเดินบุกยังเจาะยางไปเหมือนกัน เพชรนิลมังกรจะไว้ เพชรนิลมังกรเตะมา เพชรนิลมังกรหมัดสองมาเอามันดอก็หมัดสองรัวขึ้นเหมือนกันเอาต่างคนต่างหมัดต่างคนต่างเตะ เอาหมัดโอ้โดนหมัดของเพชรนิลมังกรล้มลงไปเลยนะครับ มัดดอโดนหมัดกรรมการนับมันดอว่าไม่ได้โดนไล่ครับแต่กรรมการต้องนับแล้วครับเพราะว่าโดนหมัดล้มอย่างนี้ นวมแต่พื้นแล้วก็ต้องนับเอา มันดอเตะมาเพชรนิลมังกรหมัดขึ้นเหมือนกันอ๋อสามหมัดด้วยกันรวมหมัดเลย ต่างคนต่างหมัดมัดดอถีบมาเพชรนิลมังกรหมัดสวน จอยางมาเพชรนิลมังกรหมัดสวนเลื่อนเอาต่างหมัดสามหมัดแลกกันเลย สอบเวืดไปเพชรนิลมังกรมัดดอก็เวืดมันเอา สอบเวืดเอาโดนหมัดของเพชรนิลมังกรเพชรนิลมังกรหมัดเข้านะครับหมัด ของนี้เพชรนิลมังกรจะแม่นก่อนแล้วตอนนี้ มันดอกกระจอกก็มา ถีบไป เพชรนิลมังกรหมัดสองเบิดอยู่เหมือนกันมันดอกหมัดเข้าลำตัว เพชรนิลมังกรเตะมา เพชรนิลมังกรหมัดเวืดไปเอา หาจังหวะแทงเขาก็ยอดแทงเขาไปเพชรนิลมังกร เอาเวียงไปไม่ล้มฟันศอกไปมันดอ โอ้ แข็งแกร่งอยู่นะเพชรนิลมังกรไม่ล้มง่ายๆเลยมันดอหมัดสองมา เพชรนิลหมัดขึ้นเหมือนกัน ต่างคนต่างหมัดเยอะเพชรเอามันดอหมัดสองมาเพชรนิลสวนขึ้นเหมือนกัน โอ้ หมัดมาหมัดขึ้นนะครับแลกหมัดกันได้ทั้งคน อ้าวหมัด สวนกันอีกอ้าวมันดอหมัดวืดไป เจาะยางไป ศอกกลับวืดไปโอ้ศอกกลับวืดแล้วล้มไปเองนะครับไม่มีอะไร เพชรนิลมังกรหมัดเข้าไป เพชรนิลมังกรหมัดโอ้หมัดคว่ำต่างคนต่างวืด เพชรนิลมังกร วนลงไปมันดอหมัดหนึ่งสองเข้าไปโอ้โดนหมัดสวนของมันดอโอ้มันมันดอโดนหมัดสวนเต็มๆเลยนะครับ มีอาการไปเพชรนิลมังกรกอดคอได้แทงเขาเข้าไปเพชรนิลมังกรแทงเขายังเข้าไปมันดอฟันศอก เพชรนิลมังกรแทงเขาเข้าไปเอาเพชรนิลมังกรหมัดเข้าลำตัว โอ้ตอนนี้เป็น ฝืนแล้วครับมาดอเพื่อนเพชรนิลมังกรหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าไป อ่าเพชรนินยังเป็นฝ่ายบุกอยู่นะครับตอนนี้ มัดดอเริ่มมีอาการมึนๆอยู่นะครับ มัดดอจะย่างมา เพชรนิลมังกรหมัดข้างหน้าเอามันมัดดอหมัดข้างหน้าขึ้นเหมือนกันเพชรนิลมังกรเตะไปเตะไปมัดดอหมัดวืดไป โอ้บุกเพลินนะโดนหมัดของเพชรนิลมังกร เป๋ไปเลยครับ มัดดอเอาเพชรนิลมันศอกเข้าไป เพชรนิลหมัดโอ้ศอกกับวืดโดนหมัดของมัดดอเอ้ยมัด มัดดอศอกวืดนะครับศอกกับวืดโดนหมัดของเพชรนิลมังกรเลยเพชรนิลมังกรหมัดข้างหน้าไปโอ้ต่างคนต่างหมัดสามหมัดใส่กันอยู่ เอาแลกหมัดก็เลยแลกหมัดก็เลยมัดดอมันสองข้างหน้าเหมือนกัน มัดดอหมัดโอ้โดนศอกของเพชรนิลมังกรนะครับอ๋อ กรรมการแยกมา หมดยกที่สองนะครับโอ้เหมือนยกนี้ จะเป็น เพชรนิลมังกรทำได้ดีอยู่นะครับ ว่าตอนยกสุดท้ายยกที่สามนะครับ มันดอยังบุกอย่างเดิม จะเอาคืนได้ไหมมันดอจะเอาคืนได้ไหม เริ่มฟื้นแล้ว เพชรนิลมังกรเตะมา ก็พยายามจะบุกเข้าไปนะครับจะไปอยู่ครับมัดดอมัดดอมัดเข้าลำตัวมัดศอกวืดไป เพชรนิลมังกรวืดเอ้ย ก็วนลงไปมัดดอก็ยังวืดอยู่มัดยังวืดอยู่อ๋อศอกวืดอีกครั้งนึง ใช้ความเก่าแล้วครับเพชรนิลมังกรถีบไว้ใช้ความเก่าวนไปจับมาเพชรนิลมังกรมัน โอ้หลบหมัดได้ดีอยู่ครับเพชรนิลมังกรกอดไว้ มันดอแทงเข้ามากรรมการแยกมา อ้าวเริ่มบุกแล้วมัดดอตอนนี้ต้องเอาคืนเพชรนิลมังกรหมัดเข้าหน้าไป เตะไป อ่ามัดดอเตะมาอ้าวเพชรนิลมังกรจับเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าไป โอ้ต่างคนต่างหมัดอ่าส่วนหมัดกันอะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้มัดดอเริ่มบุกใหญ่แล้วครับ อ่า เตะไปมัดโอ้ศอกวืดไปมัดดอกอดไว้เบี่ยงกันไปมาโยกรรมการแยกมายังหาจังหวะบุกอยู่นะครับมัดดอเอาศอกไป เพชรนิลมังกรมันสองข้างหน้าเหมือนกัน เป็นโอ้มัดดอศอกมามัดมา เป็นมังกรมัดข้างหน้าเลยโอ้หมัดของเพชรนิลมังกรเข้าเต็มๆเหมือนกันนะครับ อ้าวมัดดอรวบเอวไว้กรรมการแยกมา โอ้มัดดอนี้จะเอาคืนได้ไหมนะครับเป็นหมัดเข้าตัวต่อยแล้ววนไปแล้วตอนนี้เอาศอกไปเลยเพชรนิลมังกรต้นเขาโดดต้นเขากอดคอไว้อ้าว กรรมการแยกมา โดดเขาลอยดื้อๆเลยนะครับเพชรนิลมังกรโชว์แล้วตอนนี้ เพชรนิลมังกรมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าเอามัดดอเตะวืดไป โดนหมัดของเพชรนิลมังกรอีกครั้งศอกเข้าไปอีกครั้งนึงเอากรรมการแยกมา เพชรนิลมังกรโอ้หมัดเข้าตัวโดนศอกของมัดดอเลย มัดดอยังบุกเข้าไปเยอะ เพชรนิลมังกรจับไว้มัดดอหมัดวืดไปมัดดอถีบมาไม่ใช่หมัดข้างหน้าหมัดข้างหน้าไปเอากอดคอ เอารวบเอวไว้แทงเข้าไปได้กรรมการแยกมา เพชรนิลมังกรเริ่มโชว์ ความเก่าให้เห็นแล้วตอนนี้มันสองข้างหน้าเลยโอ้หมัดเขาเอาจังหวะเผลอแล้วมัดดอหมัดวืดไปเพชรนิลมังกรหมัดข้างหน้าโอ้กดคอลงแทงเขายังเอามัดดอหมัดรัวเข้าลำตัว เพชรนิลมังกรเข้ามาหมัดเข้าหน้าไปครั้งนึงมัดดอหมัดสวนมาเหมือนกันมัดดอหมัดสวนมาเพชรนิลกอดไว้แทงเขาไป แทงเขาอีกครั้งหนึ่งมัดดอแทงเขาเพชรนิลมังกรหมัดสองข้างหน้าไป มัดดอโอ้หมัดเปื้อโดนเพชรนิลมังกรสวนเลยนะครับเอาเพชรนิลมังกรหมัดเข้าหน้าแล้วก็ถอยไป หมัดแต่เขาเป้าก่อนนะครับเพชรนิลเอเพชรนิลมังกรเนี่ยเอารวบเอไว้ โอ้โชว์ความเก๋าโชว์หมัดให้เห็นเลยนะครับ ต่อยวืดมาหลวมมาเพชรนิลมังกรก็ใส่หน้าไปเลยหมัดแม่นกว่านะครับยับไปเพชรนิลมังกรเราก็วนไป มาดอเดินเข้าไปถีบไปเอาหมดยกนะครับโอ้ เพชรนิลมังกรนี่มั่นใจเลยนะครับ ยกแรกเลยนับยกที่สอง ก็โชว์ความเก๋าหมัดเข้าทำให้มัดดอนเป๋ไปเหมือนกันนะครับ มาดูอีกครั้งนะครับกอดคอได้ แทงเขาเข้าเต็มๆเลยโดนหมัดนี่นะครับโอ้หมัดเข้าลำตัว แทงเขาเข้าไปเต็มๆเลยนะครับ มันดอกกับหมัดรัวเข้าลำตัวขึ้นเหมือนกันมา ดูว่ากรรมการจะชูมือให้ใครนะครับระหว่าง เพชรนิลมังกรกับลิซิมาดอจากมาเลเซียนะครับไทยกับมาเลเซียใครจะเป็นฝ่ายชนะวันนี้ก็เป็นนั้นว่าเพชรนิลมังกรดอกไอ น้ำ น้ำเออด็อกเตอร์รัตน้ำแข็งไอเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ